โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง test damage กันนะครับว่า Sonic Blow เนี่ยทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ damage ประมาณ 60,000 ต่อฮิต ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PoP Chanal นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบ Preset แล้วก็การอัพ skill นะครับ status ของสาย Grimtooth นะครับ แล้วก็สาย Sonic Blow ตอนนี้เราจะเล่นทั้ง 2 สายเลยนะครับ เพราะว่ามันเปิดระบบ Preset เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละสายเล่นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สาย Sonic Blow ก่อนเลยนะครับผม Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 60,000 คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ 24 ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ 24 ชั่วโมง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 โอเคครับ จุดเด่นของสาย Sonic Blow นะครับ คือความรุนแรงในการใช้ skill นะครับ เป็น Single Target นะครับ แต่แลกมากับ เขาเรียกว่า cooldown นะครับ cooldown ค่อนข้างที่จะนานนะครับนะ motion กับ cooldown อยู่ประมาณ 2 วิ แต่ damage ที่ผมทำได้ตอนนี้นะครับ อยู่ประมาณ60,000นะครับ แรงที่สุดของผมตอนนี้นะครับ ตอนนี้เลเวลประมาณ 52 นะ53อยู่ประมาณ 60,000 ต่อฮิตนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ แรงทีเดียวเลยสำหรับ skill Single Target นะครับผม ตัว status ของสายSonic Blow เนี่ยทำไม่ยากนะครับ ก็คืออัด Strength อย่างเดียว เพราะว่า AGI เราไม่ต้องใช้เลย เพราะว่าตัว skill เนี่ยมันติด cooldown 2 วิอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลง Strength อย่างเดียวเลย โดดๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีค่า DEX ติดนิดหน่อยอาจจะ 10 20 ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ตัวผมเนี่ยลง Strength ล้วนเลยนะครับผมไม่ลง DEX เลยนะครับ ก็เท่าที่เล่นมาก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีตีมิดนะครับนะยังโดน 100% นะครับ status ตัวละครนะครับผมจะลงเป็น Strength ทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ 81 หน่วย ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับสายนี้เพราะว่า AGI เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไง cooldown มันติด 2 วิอยู่แล้วนะครับ ส่วน DEX เนี่ยผมไม่ลงเลยเพราะว่าโดนอยู่แล้วนะครับ เกมนี้มันไม่ค่อยมิดเท่าไหร่นะครับ นอกจากซะว่าเราไปเจอบอสที่เลเวลห่างกับหรือว่า monster ที่เลเวลห่างกับเรามากๆนะครับ แต่ในการล่าบอสลงดันอะไรพวกนี้ผมไปลอง test มาแล้วไม่มิดนะครับนะลง Strength ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นสายที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ stat ง่ายๆเลย Strength นะครับอย่างเดียว โอเคครับ ส่วน skill นะครับผม skill ตอนเป็น Thief class เนี่ยผมจะอัพเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเราเล่นกาต้าอยู่แล้วนะครับ Double Attack เราจะไม่อัพนะครับ ก็อาจจะอัพไว้เป็นตัว Attacking Control นะครับ เอาไว้เคลียร์มอนบ้างนะครับ บางส่วนนะครับ ตัว Venom อัพไปเป็นทางผ่านนะครับ ของตัว Enchant Potion นะครับ ก็คืออัพไปแค่ 5 นะครับ แล้วก็ Increase Dot นะครับเอาไว้ที่เต็ม 10 นะครับ เพราะเราจะได้ Move Speed ด้วยนะครับ Move Speed 5%นะครับ แล้วก็อัพเป็นตัว Healing 10 นะครับ Accelerate 1 นะครับผมทำไมถึงต้องอัพ Healing 10 นะครับ เพราะว่าเผื่อเราไปใช้ในกรณี PVP นะครับ เพราะว่าตอน Assassin ตอนเป็น Assassin เนี่ย มันจะมีสกิลที่เสริมความแรงของ การโจมตีของเราตอนเราหายตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อัพไว้นะต่อมานะครับตอนเป็น Assassin นะครับผม ตัวนี้สกิลเริ่มแรกเลยนะครับ เราจะอัพเป็นที่ Sonic Blow ก่อนเลยนะครับ Sonic Blow เต็ม 10 นะครับ ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เต็ม 10 นะครับผม แล้วก็เราค่อยไปอัพเป็นตัว Healing Research นะครับ เต็ม 5 นะครับ แล้วก็ตัว Backslide 1 นะครับ แล้วก็ค่อยมาอัพเป็นตัว Gata Mastery นะครับ ในกรณีที่เราเล่น PVP Guild War ด้วยนะครับ ตัวสายเนี้ยนะครับเขาจะโดดเด่น ในเรื่องของdamage ที่ค่อนข้างแรงนะครับในแต่ละฮิตก็ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร อาจจะ one hit kill หรือว่าเอาไว้ last shot นะครับใน Guild War หรือใน PVP ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็จะอัพตัวนี้เป็นตัว ต่อจากสกิลหลักของเรานะครับ ในกรณีที่เราจะใช้เล่น PVP นะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้เล่น PVP นะครับ เอาไว้เป็น preset ล่าบอสนะครับ เราก็ลงเป็น Sonic เต็ม นะครับ แล้วก็ตัวเสริม Sonic นะครับเต็ม แล้วก็มาลง Gata Mastery นะครับ แล้วก็ตัวนี้อาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะครับ ในกรณีที่เป็น preset ล่าบอส แล้วก็ไปลง Enchant Potion นะครับ แล้วก็ลงตัว Venom Dust นะครับ Enchant Potion ลงแค่ 5 นะครับ Venom Dust ก็ลงแค่ 5 พอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น 10 10 10 นะครับ แล้วก็5 กับ 5 นะครับ ก็เต็ม 40เต็ม 40 พอดี แต่ในกรณีที่เราเล่นเป็น PVP นะครับ ก็ให้ลงเป็น Sonic นะครับ เต็มไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เต็มนะครับ แล้วค่อยไปลงตัว Healing Research กับ Backslide นะครับ ก็จะเป็น 26 point แล้วก็มาลงตัวนี้อีก 10 นะครับ ก็เป็น 36 แล้วก็ลงตัวนี้ 4 นะครับ ในกรณีที่ใช้ PVP นะครับ Guild War ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสกิล โอเคครับ ในส่วนของไอเทมสวมใส่นะครับผม ไอเทมสวมใส่เนี่ยก็ ผมแนะนำแค่ตัวไอเทมเลเวล 50 กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟมันยังได้แค่ช่วงเลเวล 50 นะครับผมก็เลเวล 50 เนี่ยนะครับอาวุธม่วงก็ต้องใช้เป็นกิชานะครับกิชานะครับมันจะบวกความแรง Sonic Blow 10%นะครับที่บวก 6 ได้อีก 5%นะครับแล้วก็ที่บวก 10 ได้อีก 10%เสื้อนะครับนะเน้นเป็นความแรงอย่างเดียวนะครับ เน้น Strength นะครับผมเป็นตัวเสื้อ Combat Uniform นะครับ muff ก็เป็น Ancient Cloak นะครับได้ Strength 3นะครับส่วนรองเท้าเนี่ยเราจะใส่เป็นตัว Soft Leather Boot นะครับลดการใช้ SP 10%นะครับแล้วก็ค่า VIT บวก 1 ส่วนประดับนะครับประดับเนี่ยก็ใช้เป็นประดับ Cat ก็ได้นะครับประดับ Cat ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีที่สุดในช่วงเลเวล30ถึง40นะครับพอเลเวลเรา 65 เราค่อยไปเปลี่ยนประดับนะครับผมโอเคครับในส่วนของประดับนะครับเลเวล60 หรือแล้วก็ไอเทมในช่วงเลเวล70 เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ ส่วนประดับนะครับ แน่นอนครับเราเล่น Strength นำนะครับ เราต้องเล่นเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับ ตัว Strength Ring นะครับ2รู1รูหรือว่า0รูก็ได้นะครับสำหรับคนที่ ไม่สามารถที่จะหาแบบมีรูได้นะครับ ก็ใส่เป็น0รูไปนะครับ ตัวนี้ให้ ATK ค่อนข้างเยอะนะครับ ให้ Strength บวกอีก3แล้วก็ทุกๆ Strength 3ทุกๆ Strength 10นะครับ จะให้ Physical Damage อีก 3 นะครับไม่ใช่ Physical Damage Physical ATK อีก 3 นะครับ ที่บวก 5 ให้ ATK อีก 15 นะครับ ให้ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่า Strength รวมเราเนี่ย ถ้าเราอัพ Strength ไป 80 แล้วเนี่ย ตัวนี้แทบจะได้Physical Damage มาอีก 30 อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหา 1 รูให้ได้ก่อนนะครับในช่วงแรกๆนะครับ ในช่วงที่เลเวล 65 นะ เพราะว่าตัว Sonic Blow เนี่ยเราจะใช้กันแค่ถึงเลเวล 70 นะครับ หลังเลเวล 70 ไปเนี่ย เราจะไปใช้สกิลอื่นแทน นะครับ เพราะว่ามันจะมีสกิลอื่นที่ค่อนข้างทำ DPS ได้ค่อนข้างมากกว่านะครับ อย่างเช่น Soul Death หรือไม่ก็Poison Dagger นะครับ หรือไม่ก็เป็น ตัว สาย Auto Red Cut นะครับ สายคี Auto Red Cut อะไรพวกเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยน build อีกทีหนึ่ง ส่วนเลเวล65 นะครับ ตัวแหวนก็แนะนำให้ใส่เป็นตัวนี้ไปก่อน ไอเทม 70 เนี่ยผมจะยังไม่แนะนำแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ถึงแค่ประมาณตัว Sonic Blow เนี่ยเราจะใช้ถึงแค่ประมาณเลเวล70 นะครับ 70 เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนสายนะครับ เดี๋ยวผมทำไกด์เพิ่มให้อีกทีหนึ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง test damage กันนะครับว่า Sonic Blow เนี่ยทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับณตอนที่เลเวลผม 65 นะครับ แล้วก็ ของประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัว ออกเลดี้นะครับ2ใบนะครับ กดธาตุไฟ ประมาณ 60,000 นะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ damage ประมาณ 60,000 ต่อฮิตนะครับ แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือตัว cooldown นะ cooldown มันจะค่อนข้างนาน ครับ แต่ความแรงเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากนะเลเวล65 เอ้ยเลเวล53ทำ damage ได้ประมาณนี้นะครับ นะใช้ลงดันใช้ตีบอสใช้ทำ damage บอสได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ เล่น PVP Guild War นะครับนะเก็บ kill ได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับตัวบางอย่างแบบ Hunter Wizard อะไรพวกนี้นะครับ เจอเราโซไม่กี่ทีก็ตายละนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเอาไว้เป็น preset แล้วกันนะครับ เป็น preset ที่เอาไว้ล่าบอสลงดันนะครับ แล้วก็ PVP Guild War นะครับ เป็น preset นี้นะครับ ส่วนการเก็บเลเวลเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเล่นสาย Grimtooth อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปแนะนำสาย Grimtooth อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผม มาถึงในส่วนของสาย Grimtooth นะครับ สาย Grimtooth เนี่ยหลักๆเลยนะครับ เราจะใช้เอาไว้เก็บเลเวลนะครับ เก็บเลเวลเคมอน แต่หลักๆเลยที่ผมใช้เนี่ยคือใช้ในการเก็บเลเวลนะครับ ค่อนข้างที่จะ work แล้วก็ไวมาก ยิ่งมีกวางแดงนะครับ บอกเลยว่าโคตรไวนะครับ แบบไวแบบไวมากๆนะครับ แล้วก็ damage ของสาย Grimtooth เนี่ยก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ สามารถขึ้นหมื่นได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลดเลเวล 55 เนี่ยจะสามารถขึ้น 20,000 ถึง 30,000 ได้เลยนะครับ ถ้าเราทำของ full แบบขนนกฟูๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีการ์ดครบนะครับ ก็สามารถขึ้นประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ได้ โอเคครับ มาดูในส่วนของ status นะครับ status หลักของสาย Grimtooth เนี่ยผมแนะนำเป็น AGI นะครับ เพราะว่า เราจะเน้น DPS Grimtooth เนี่ยมันเป็น skill ที่ทำ one hit ค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับ เราจะเน้นความเร็วของมันนะครับ เพราะว่าผมลองอัพ Strength ไปแล้วอัดไปเลยนะ ประมาณ 40 กับ 70 หรือว่า 10 กับ 70 เนี่ย damage ต่างกันไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปลงเป็น AGI เพื่อ boost ความไวดีกว่านะครับ ลง AGI ประมาณสัก 70 นะครับ ส่วนที่เหลือก็เราอาจจะลงเป็น Strength นะครับ เพราะว่ามันจะได้ point เยอะกว่านะครับ เขาเล่นไปประมาณนี้นะครับ Strength 20 AGI 70 แล้วก็ Dex เนี่ยเอาไว้สัก 20 นะครับ ประมาณนี้ก็จะกำลังสวยนะครับที่เลเวลประมาณ 50 นะครับ ส่วน skill นะครับ skill ที่ class Thief นะครับผมก็จะเป็นเบิ้ล5นะครับ พิษ5เป็นทางผ่านนะครับ Tracking Control 5 นะครับ เอาไว้เคลียร์มอนกรณีที่เราหลุดจากหายตัวนะครับIncrease Dodge ผมอัพไปแค่ 9 นะครับผม แล้วก็ตัว Hiding Stealth นะครับ เอาไว้ 10 นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ต้องอัพ 10 นะ เพราะว่ามันจะทำให้เรา Hiding แล้วก็ปล่อย bot ปล่อย bot แล้ว Hiding อ่ะ ปล่อย bot แล้วก็ Grimtooth ได้นานขึ้นนะครับผม แล้วก็ Backslide อัพไว้ 1 ครับ Backslide นี่เอาไว้เป็น skill เสริมนะครับ เอาไว้อัพ skill เสริมตอนเป็น Assassin นะครับ ตอนเป็น Assassin เนี่ยครับ มันจะมีตัว skill Backslide Hiding มาตัวนี้ก็คือจะเป็นอีก skill หนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราหายตัวได้อีกรอบหนึ่งนะครับ Assassin ก็จะมี skill หายตัว 2 skill นะครับ ก็คือ Hiding กับตัว Backslide นะครับผม skill แรกเลยที่ต้องอัพนะครับผม ก็เป็น Sonic 5 นะครับ เป็นทางผ่านของ Grimtooth นะครับ ต่อมาก็เป็น Grimtooth นะครับ Grimtooth เต็มที่เลเวล5นะครับ แล้วก็ไปอัพ Hiding Research Level 5 นะครับนะเพื่อเพิ่มความแรงของตัว Grimtooth นะครับ เพราะ Grimtooth เนี่ยเราจะใช้ตอนขณะที่เราหายตัวอยู่ถูกไหมครับ แต่ตัวนี้มันจะเพิ่ม damage ขณะที่เราหายตัวอยู่ 40%เท่ากับว่าเราจะเพิ่ม damage ให้กับ Grimtooth ไป 40%ตรงๆนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ที่สำคัญนะครับ แล้วก็ Backslide ครับ เอาไว้หายตัวอีกชั้นหนึ่งในกรณีที่เราเจอกับ monster ที่มันขุดเราได้ครับ แล้วก็ช้อยที่เหลือนะครับก็ลงเป็น Kata Mastery นะครับให้เต็มนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ไปทั้งหมด1 5 10 15 นะครับ แล้วก็อันนี้เต็ม 10 ก็เป็น 25 นะครับ 26 นะครับ ใช้ไป 26 point นะครับผม ใช้ไป 26 point เราจะไปลงตัวนี้อีก 5 นะครับ แล้วก็อาจจะไปลงเป็น Venom Dust ทั้งหมดเลย ที่เหลือก็ลงเป็น Venom Splasher ก็ได้นะครับผม เพราะหลักๆแล้วเนี่ย เราจะใช้แค่ถึงเลเวลประมาณ 70 แค่นั้นแหละนะครับ พอ 70 เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับ point ที่เหลือนะครับ ก็ลงเป็นตัวพิษกับตัว Venom Dust ไปเลยก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ก็ไม่มีอะไรมาก ไอเทมสวมใส่ก็เหมือนกันครับ เราจะเล่นเป็นตัวpreset ที่ใช้ในการเก็บเลเวลได้ แล้วก็ preset ที่ใช้ในการ PVP ได้ด้วยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ไอเทมใช้เหมือนกันกับสายเมื่อกี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกัน ยกเว้นในส่วนของประดับนะครับ ในส่วนของประดับเนี่ยถ้าเราแบบ ไม่ได้จะเล่นสายPVP ด้วยนะครับเราอาจจะไม่ต้องใช้ Strength ก็ได้เพราะว่าสาย Grimtooth มันอัพ AGI ถูกไหม สาย Grimtooth เราอัพ AGI เราก็อาจจะไปใช้เป็นคอหมาก็ได้ในกรณีนะครับอันนี้ย้ำนะในกรณีที่เราจะไม่เล่นสาย PVP เราจะไม่เล่นสาย Sonic นะครับก็ใช้เป็นตัว คอหมาก็ได้นะครับแล้วก็อาวุธก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันถ้าเราจะไม่เล่นสาย Sonic เนี่ยเรามาใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันได้ AGI 3แล้วก็ทุกๆการตีบวก3ได้ AGI 1นะครับแถมยังลด cooldown ของตัว Venom Splasher ได้ นะครับทำให้เราใช้ Venom Splasher ได้ค่อนข้างไวขึ้นนะครับ Venom Splasher ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่ใช้เก็บเลเวลได้นะค่อนข้างแรงนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมทำไกด์แยกอีกทีนึงแล้วกัน นะครับสำหรับ Venom Splasher ไอเทมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนะพอเลเวล70 เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสายอีกทีหนึ่งผมจะยังไม่แนะนำแล้วกันในคลิปนี้ก็เป็น ไกด์เกี่ยวกับตั้งแต่เป็น Assassin แล้วกันเนาะเป็นไกด์ของ ตั้งแต่ Assassin นะครับจนถึงเลเวลประมาณ 70 แล้วกันก็ใช้ของประมาณนี้นะครับใช้ skill เก็บเลเวลประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดู damage ของสาย Grimtooth หน่อยแล้วกันนะครับว่าทำ damage ได้ประมาณไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Grimtooth เนี่ยทำ damage ได้ประมาณไหนนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ rune นะเพราะ rune ยังไม่เปิดนะครับ rune เปิดเลเวล55 เปิดพรุ่งนี้นะครับ ประมาณ 17,000 นะครับเกือบที่จะทำ one hit ได้เลยนะครับกับมอนที่เลเวลพอๆกับเรานะครับ โอ้ออกเกือบ one hit นะครับถ้าพรุ่งนี้ผมได้ rune Grim มาคือ one hit เลยนะน่าจะทะลุไป 20,000 นะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ ใช้ได้เลยความแรงนะครับเก็บเลเวลสบายแล้วก็แถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับช่วงเลเวล50นะครับผมแถม จุดฟาร์มนะครับจุดฟาร์มสำหรับคนที่มีกวาง นะครับนะจุดฟาร์มสำหรับคนที่มีกวางก็แล้วกันที่ผมคิดว่าน่าจะไวที่สุดละนะครับน่าจะไวที่สุดแล้วนะครับก็คือตัว map Sand Desert นะครับแล้วก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเลยโอเคนะครับเราจะฟาร์มอยู่ตรงจุดนี้นะครับจุดนี้จะมีไข่ดาวเกิดประมาณ 6-7 ตัวนะครับถ้าใครมีกวางเนี่ยมันจะสามารถที่จะเก็บได้หมด นะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับคือเราจะให้กวางอยู่ประมาณจุดนี้นะครับ จุดตรงนี้นะตรงต้นมะพร้าวนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับเพื่อให้มันระเบิดแล้วมันโดนทุกตัวนะครับแล้วเราจะไปมุดดินและกิมหลังกวางนะครับ เราจะเซตประมาณนี้นะครับแล้วก็ auto ไปเลยนะครับ เดี๋ยวกวางมาระเบิดพอกวางระเบิดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นตัวดึงไข่ดาวมาให้เราอยู่แล้วนะครับเราก็แค่ยืนอยู่ข้างหลังมันแต่ตรงนี้อาจจะต้องเล่นมือหน่อยนะครับเพราะว่ามอนมันเยอะแล้วพวกนี้มันเป็น demon นะครับมันเป็น demon มันสามารถที่จะมองเห็นเราได้ ผมถึงต้องให้เอากวางแทงอยู่ข้างหน้านะ เราอยู่หลังกวางไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่อยู่หลังกวางเนี่ยมอนมันจะมาตีเราแล้วเราจะหลุดมุดนะครับประมาณนี้ครับผมแล้วเรากดธาตุน้ำ damage มันจะประมาณหมื่นนะครับหมื่นกว่าๆนะอาจจะต้องเฝ้าจอหน่อยนะถ้าเราอยากได้ไวกว่าคนอื่นก็ต้องเล่นมือหน่อยนะจุดนี้ผมฟาร์มจากเลเวล52ไปเลเวล53ได้เลยนะครับ1เวลนะเป็น1เวลกับอีก 20% ด้วยซ้ำนะครับตรงนี้ก็ ใครที่เล่นสายกิมแล้วมีกวางก็ลองมาฟาร์มดูนะครับตรงนี้ค่อนข้างไวมากๆนะทำให้เราไปได้ไกลกว่าเพื่อนนะครับโอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับpreset ของ Assassin นะครับเลเวล40ถึง70นะครับผมว่าเล่นยังไงให้ไวนะครับแล้วก็เป็น preset ที่เอาไว้ PVP ได้ด้วยนะครับนะ PVP ล่าบอส ลงดันนะครับเราจะใช้ Sonic Bow ส่วนเก็บเลเวลเนี่ยก็จะใช้เป็นตัว Grimtooth นะครับมี2 preset ให้เลือกเล่นนะครับก็อย่าลืมไปเปิด preset เพิ่มแล้วกันนะครับเปิด preset ก็เสียประมาณ 20,000 นะครับแต่ค่อนข้างคุ้มนะครับนะเปิด preset ทั้ง status แล้วก็เปิด preset ทั้ง skill นะครับก็หวังว่าไกด์นี้นะครับเพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วก็ทำให้เก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเลเวลไวกว่าที่เคยเป็นมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้หรือว่าใครอยากได้ไกด์อะไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมทำเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนด้วย นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม